ต่อ วิดีโอหลุดเฉยเลย นะครับ บ้านสไตล์ เดินไปตรงนี้นิดนึง นะครับน่าจะเป็นสันเขื่อนอย่างที่ว่า บ้านส่วนตัวนะครับคล้ายๆบ้านพักแบบ วี ไอ พี ส่วนตัวนิดนึง มีสระว่ายน้ำด้วย หน้าบ้านอ่าใช่ครับ สันเขื่อนนะครับสันเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ อยู่ๆก็มี เจ้าตัวนี้ <laughs> วิ่งนำหน้ามา เป็นเพื่อนร่วมทาง <laughs> เออ เห็นไหม หน้าจอมืดเห็นไหม เห็นเขาไหม อยู่ๆก็วิ่งนำทางมานะครับ อ่าตรงนั้นเป็น น่าจะเป็นฟาร์มออร์แกนิกนะครับ โอเคใช่นะครับตรงนั้นเป็นสันเขื่อน ได้เหงื่อ นะตรงนั้นเป็นสันเขื่อน ขี่ม้าเต็มเลยนะครับ อ๋อ เป็นพื้นที่ปิดครับ อืม เรามาอยู่ตรง จุดที่มองเห็นสันเขื่อนนะครับ นะที่เป็นเส้นตรงนะครับ นะที่เป็นเส้นตรงนะฮะ นั่นแหละครับที่เป็นเส้นตรงนะครับสันเขื่อน ดูเพื่อนร่วมทางครับ <laughs> เออนำทางเฉย ไปกลับลูก ไปกลับ กลับได้ไหม <laughs> เรียกกลับกลับด้วยครับ <laughs> เรียกกลับกลับด้วย อ่า ยังไม่ได้ให้อะไรกินนะฮะ อยู่ๆก็มาเป็นเพื่อนร่วมทาง ให้เขานำทางไป เราจะกลับ กลับห้องพัก อาบน้ำ อ่าตรงนี้เป็นวิวมุมสูงนะครับของสีดารีสอร์ท นะครับ ส่วนโซนที่พักคล้ายๆอยู่ติดลำธาร ก็ดูจะมืดหน่อย นะฮะ ขอหนึ่งเช็ค ขอหนึ่งเช็คหน่อยมุมนี้ อืม ได้สูดหายใจได้เต็มปอด นะกับวันที่ไม่ต้องรีบ ไปไหน กลับทางโน้นเหรอ แยกทางกันละ กลับด้วยไหม ไปทางโน้นเหรอ โอเคเราจะไปทางโน้นก็บายบาย อ่าตรงนี้มีหลายหลังนะครับโซน โซนสไตล์บ้านเดี่ยว โซนสไตล์บ้านเดี่ยวนะครับ นี่ต้นลีลาวดี เป็นทิวแถวนำทาง ไม่รู้คืนเท่าไหร่นะครับใครจะมาสีดารีสอร์ท อยากจะจองแบบบ้านเดี่ยวมีสระ ส่วนตัวในบ้านนะครับ โอเคน่าจะเหมาะกับ สไตล์คู่รักนะหรือครอบครัว ตรงนู้นนะครับ อ่าคือที่พัก เดินรอบ ได้เหงื่อได้กำลังขา น่าจะช่วยให้ระบบย่อย ทำงานได้ดีขึ้น ระบบย่อยทำงานดีขึ้น ก็น่าจะ <laughs> นอนหลับ นะ แต่วันนี้ก็ต้องขับรถกลับนะครับระยะทาง ก็เท่ากับ มหาชัยครับคือสมุทรสาครหนองบัวลำพูอยู่ที่หกร้อยกว่ากิโล นะครับ เมื่อวานเดินทางมาก็ ร่วมแปดชั่วโมงนะครับ ขับรถแปดชั่วโมง นะครับ เดินทาง สตาร์ทที่ ตัวสำนักงานเขตที่เก้าโมงนะครับ ถึง ถึงสีดารีสอร์ทจริงๆก็อยู่ที่สี่โมงครึ่งนะครับ เฉลี่ยก็ ประมาณแปดชั่วโมงนะครับตัวเลขกลมๆแวะปั๊มมั่งแวะ ห้องน้ำแวะทานข้าว กล้วย เออเหมือนกับกล้วยเล็บมือนางเลย นะครับ ให้เดา ให้เดาว่าเสียงนกอะไร อยู่กอไผ่นี่แหละ บนยอดนะครับหางยาวมากเลย หางยาวมากเลย นั่นเป็นขุนแผนนะครับ คู่หนึ่งเลยนะครับนกขุนแผน นะหางยาวมากเลย อันนี้ไม่ใช่กระรอก นี่ โชคดีครับวันนี้เจอนกขุนแผน คู่หนึ่งเลย เห็นนกขุนแผน อย่าลืมนะครับฝากติดตาม กดไลค์ กดติดตามกดกระดิ่งกด แจ้งเตือน กดสับตะไคร้ที่เขาว่านะ <laughs> ช่องสุขใจบายครูสันด้วยนะครับ นะ ก็ ไม่ได้อยากเป็นยูทูบเบอร์หรอกนะครับแต่ว่า อย่างน้อยเราก็มี ช่องทางที่จะบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เราไปพบไปเห็น นะครับ ก็ ถ่ายเก็บไว้ บางทีอยู่ใน โทรศัพท์มันก็หนักเครื่องนะครับอัพ YouTube ไว้เป็นช่องทางหนึ่งนะครับที่จะค้นหา เพื่อนๆก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของช่อง YouTube ได้นะครับ ด้วยการ สมัคร Gmail นะครับ สมัคร Gmail เนี่ยก็ มันจะมี เรียกว่าฟังก์ชันให้ให้เรา ใช้ Gmail ได้แบบ คุ้มค่านะครับเช่นเพื่อนที่ถ่ายรูปแล้วรูปเต็มเครื่องนะครับไม่สามารถจะจะเอาออกไปไหนได้นะครับ แนะนำให้ฝากสมัคร Gmail นะครับแล้วก็เรียกใช้งานของ Google Photo นะครับ อัพรูปไว้บน Google Photo ก็เรียกว่าเอาไว้บนคลาวด์นะครับ <laughs> นึกว่าแยกทางกันแล้ว <laughs> วิ่งหอบมาเลย <laughs> วิ่งหอบมาเลยครับนะ Google Photo นะครับ อัพรูปไปตรงนั้นนะครับ Google ให้พื้นที่ถึง สิบห้า กิกะไบต์นะครับ ฟรีด้วยนะครับ อ่าแต่ถ้าข้อมูลเราเยอะนะครับ เราสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับ เอ่อร้อยกิก ร้อยกิกเนี่ยจ่ายเงินอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทต่อปี นะครับ คุ้มครับนะ เก็บไว้นะนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถเอา Gmail มาสร้างเป็น เว็บไซต์ได้อีกนะครับ Google ช่วยช่วยช่วยในการออกแบบ หน้าตาของเว็บไซต์เราได้นะครับ เราก็จะมี YouTube พ่วงมาด้วย นะครับก็เป็น ช่องทางหนึ่งนะครับ สามารถเป็นเจ้าของช่องได้นะครับคลิก สร้างช่อง YouTube ได้นะครับ เมื่อคืนก็ กับรูมเมทนะที่มาจากจังหวัดแพร่นะครับ ท่านก็คุยเรื่อง YouTube นะครับเดี๋ยวยังไม่ยังไม่มีช่องของของตัวเองนะครับบอกว่ามีพี่สาวแนะนำเรื่อง YouTube เรื่องขายของผ่านผ่านช่องทางแล้วมีช่อง YouTube นะบอกว่าไม่ได้หวังสร้างรายได้จากการขายของ อ่าออนไลน์แต่ว่าบางทีก็ หวังยอด รายได้จาก YouTube นะครับ ก็เลย แนะนำนะครับแล้วก็พาทำช่อง YouTube เมื่อคืนก็ได้ช่องแล้วลองอัพ ตัวเองคลิปแรกขึ้นไปนะครับ กลับมาโซนลำธาร นะครับ จะว่าไปแล้วนะครับช่อง YouTube ก็คือ ช่องทางที่สามารถสร้างรายได้ รายได้ให้พวกเราได้นะครับทุกคนสามารถเป็นเจ้าของช่องแล้วก็มีคอนเทนต์มี เนื้อหาสาระของตัวเองได้นะครับ แต่ว่าไปแล้วของผมก็ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะครับแค่ ตามคอนเซปต์ครับ สุขใจบายครูสัน นะครับ ทำอะไรที่มัน มีความสุขก็ทำนะครับเก็บเรื่องราวดีๆไว้ นะครับให้มีตัวช่วยจำนะครับ แค่นั้นแหละครับ เรื่องหลายเรื่องที่ทุกข์ใจก็ แค่บอกเล่านะครับแต่ก็ไม่บันทึกไว้นะครับแต่ก็อยากให้เป็นช่องทางที่ สุขใจนะครับ รถม้าครับ นี่คือรถม้า อ่าน่าจะมองเห็นนะ ก็ถือกล้องเดินนี่ ไม่รู้นะครับว่ามุมภาพรับขนาดไหน เช้าได้ยินเสียงนกครับ นะอยากให้แนะนำใช้ Gmail สมัครอีเมล Gmail อย่าไปสมัครบ่อย มีแล้วใช้อันเดียวนั่นแหละครับนะหลายคนสมัครทิ้งสมัครทิ้ง จำ user เนี่ยไม่ได้จำ password ไม่ได้ก็ทิ้งเปลี่ยนโทรศัพท์ก็ทิ้งเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็ทิ้ง นะครับ ถ้าเราไม่ทิ้ง อีเมล เราใช้อีเมลเดียวอีเมลแรก หรืออีเมลเนี่ยนะครับ รูปก็จะ อัพขึ้น cloud ให้เราอัตโนมัติเจอ Wi-Fi เจออะไรก็อัพขึ้นไม่เสียตังค์ มาครับ เคยกินขยะ มาคุยขยะไม่ใช่ไม่มีอาหารกิน แต่บางที พฤติกรรมมนุษย์ก็ทำร้ายสัตว์ได้แบบนี้นะครับ นะเอาขยะมาใส่แต่ว่า ม้าเขาหรือสัตว์เขาแยกแยะไม่ได้นะครับว่า อะไรควรกินอะไรไม่ควรกิน บางทีสิ่งที่กินมันอาจจะยั่วยวนนะครับแต่ก็มี พลาสติกอะไรติดไปด้วย นะครับ อ่า อันนี้มาโซน โซนลานกิจกรรมนะครับครบรอบแล้วนะครับครบรอบ หนึ่ง หนึ่งพันห้าร้อยเมตร นะครับประมาณกิโลครึ่ง นะครับ อันนี้ก็จะเดินทะลุ ห้องอาหาร นะครับ เรียกว่า ห้องสิชนนะครับ ข้ามไป บ้านพัก ลำธารนี้น่าจะมาน้ำตกจากน้ำตกสลิกานะครับ นะ เมื่อวานก็ถ่ายโพสต์ลงไปละนะครับลองอัพเป็น โพสต์ใน YouTube ไปละนะครับ มาจากน้ำตกสลิกานะครับก็มีลานกิจกรรมมีหอสูงมีพายเรือพายยักษ์มีสไลเดอร์ มีโฟมที่ว่า กิจกรรมทางน้ำนะครับเดินบนโฟมบนน้ำได้นะครับ มาแล้วข้ามมาแล้วถึงบ้านพัก ห้องสีดารีสอร์ทนะครับ วันนี้ก็รับนโยบายจากสพทครับ มาประชุมกับสพท โอเคนะ คณะก็ คนที่มีส่วนรับผิดชอบก็ไปเตรียมงานต่อ ก็เดี๋ยวขึ้นไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วก็ กินมื้อเช้านะครับแล้วก็ร่วมประชุมในเวลาเก้าโมงต่อไป โอเคครับฝาก กดไลค์กดติดตามนะครับแล้วกดแจ้งเตือนช่อง YouTube สุขใจแบบกุศลด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับผม